สวัสดีครับ เช้านี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ที่สวนทุเรียนเวียงคุก หนองคายนะครับ วันนี้เราจะมา ใส่ปุ๋ย บำรุงต้นทุเรียน โดยปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็น ปุ๋ย 8 24 24 สำหรับ การใส่ปุ๋ย 8 24 24 ที่สวน ผมนะครับ ผมก็จะใช้ต้นหนึ่ง อยู่ที่ครึ่งกิโล ก็จะแบ่งครึ่งครับ อันนี้ถุงหนึ่ง1 กิโลผมจะมาแบ่งครึ่งเป็น ครึ่งกิโล เพื่อที่จะใส่1ต้น เพราะจะเป็น ต้นทุเรียนสาว ก็ยังไม่ได้ใส่เยอะ เรา ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะผมก็ ยังเป็น มือใหม่อยู่นะครับ อันนี้ปลูกที่ หลังสวน ของตัวเองนะครับ ครับ บรรยากาศ ตอนเช้า ก็จะเป็นทุเรียน3 ปี อันนี้ยัง ไม่เอาดอกนะครับ ปีนี้ ปีหน้านะครับ4 ปีถึงจะไว้หัดให้เป็น ดอกและไว้ลูก ก็ให้เขาโต สมบูรณ์ก่อน เตรียมพร้อม ที่สวนมุมนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ40 กว่าต้น ก็น่าจะปลูก1 ไร่กว่า นะครับ ก็ปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านครับ ผมก็มีใส่ไปแล้วเช้านี้ผมรดน้ำผมก็ใส่ไปแล้ว3 ต้น ก็จะมีใส่ทั้งหมดที่บอก ไปในคลิปก่อนนะว่าปีนี้ผมจะใส่ เอาดอกไว้ดอกเอาลูกที่9 ต้น ชุดที่อายุประมาณ5 ปี ต้นนี้ปีที่แล้วก็เป็นดอกครับติดลูกแต่ว่าสลัด ร่วงลูกหมด วันนี้ก็ จะมาใส่ปุ๋ย8 24 24 สะสมอาหาร ก็ใส่ไปแล้วครับสำหรับต้นนี้ แล้วก็รดน้ำไปแล้ว ใส่เสร็จผมก็จะรดน้ำทันทีเลยครับ ทั้งหมด นี่ก็จะเป็นรองกล่อง ก็ปลูกไว้ยังไม่ติดลูก ติดดอก นี่ก็ประมาณเหมือนกัน5 ปี ต้นนี้ก็ใส่ไปแล้วครับ ใส่ ไปแล้ว8 24 24หลังเราตัดหญ้า เมื่อวานนี้ก็ตัดเสร็จ วันนี้ก็ใส่ปุ๋ยเลยครับเช้านี้แล้วก็รดน้ำ นี่ครับเพื่อบำรุง ใบชุด ที่เป็นหางดาบ แล้วก็ใบ เพสลาด ให้เขา ใบเขียวเข้มสะสมอาหาร ก็ปีที่แล้ว ก็ประมาณ ปีใหม่นี่ครับ สิ้นปีปีใหม่นะ ที่ สวนทุเรียนผมที่หนองคายนะครับ จะติดดอกจะเป็นดอก เพราะตอนนี้เดือนตุลาคมก็เริ่ม หมดฝนแล้วครับแล้วก็เริ่มมี หมอกแล้วก็ มีลมหนาวเข้ามาเราจึงจำเป็นที่จะต้อง สะสมอาหารในช่วงนี้ก่อน ในปีที่แล้วคุณแม่ผมนะครับเป็นคนดูแล แกก็จะปล่อยไว้ เป็นธรรมชาติ ตอนปีนี้ผมก็ออกจากงานมา แล้วก็ มาดูแล สวนที่บ้านมาอยู่ที่บ้านนะก็จะบำรุง ดูแล ต่อ ครับ ต้นนี้ก็ใส่ไปแล้วต้นนี้ก็จะเล็กหน่อย เพราะตอน ที่แรกไม่ค่อยสมบูรณ์แต่เขาก็ฟื้นมาแล้วนี่ก็5 ปี ต้นนี้ครับ5 ปีเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์ ก็เพิ่งฟื้นต้นเขาได้ ก็ปีนี้ไม่ไว้ดอกนะครับ ไว้ปีหน้าแล้วกันครับ ให้เขาต้นสมบูรณ์ แข็งแรงกว่านี้ แต่ปีที่แล้ว เขาใบร่วงหมดแต่ว่าดอกเขาก็มีออกมา เหมือนเขาอยากจะ เป็นดอก เป็นลูกไว้แต่ว่าต้นเขาไม่สมบูรณ์ ครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ มาดูว่าผมจะใส่ ยังไงผมก็ ใส่ บริเวณทรงพุ่มเลยครับ ผ่านไปเลยครับ ประมาณนี้ครับใส่ ครับ พยาบาล ใส่บริเวณทรงพุ่ม ของเขาไปเลยครับ ต้นละ ครึ่งกิโลครับใช้ ครึ่งกิโลก็เป็น ทุเรียนสาว ครับ ต้นนี้ก็5 ปี ครับอันนี้ก็ใบกำลังพีสลัด ครับ พอเขาแก่มาเขาก็จะเขียว เข้มดำ สะสมอาหารไว้ เลี้ยงดอก บำรุงลูกเขาต่อไปนะครับ ครับ ต้นนี้ก็จะใส่ ต้นนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ ครับ งั้นสำหรับวันนี้ ผมก็ขอลา เพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตผมก็จะ อัปเดตให้ชม กัน ต่อไปนะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตาม รับชม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ